สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านน้องสแมนต้านำเมนูไก่ทอดแบบกรอบนอกนุ่มในมาฝากทุกๆท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมสันในไก่ 5 ชิ้น ผ่าครึ่งแต่อย่าให้ขาดออกจากกันค่ะ ต่อมาให้ใส่เกลือป่นเศษ1/3ช้อนชาค่ะ ใส่ผงปรุงรสรสไก่เศษ1/3ช้อนชาค่ะ ใส่น้ำตาลเศษ1/3ช้อนชาค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว 1ช้อนชาค่ะ ใส่น้ำมันพืช 3ช้อนชาค่ะ ใส่พริกไทยดำเศษ1/3ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นให้คุณคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน และนำไก่ไปแช่เย็นอย่างน้อย 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากหมักไก่ครบเวลาแล้วให้นำแป้งสาลีอเนกประสงค์ 1 ช้อนโต๊ะใส่ตามลงไป ใส่เกลือป่นนิดหน่อย หลังจากนั้นให้คุณคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และใส่น้ำมันตามลงไปประมาณ 1 ถ้วยตวงค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้นำไก่ที่หมักไว้ใส่ลงไปทอดในกระทะให้สุกเหลืองทั้งสองด้านค่ะ และนี่คือไก่ที่ทอดสุกเหลืองทั้งสองด้านแล้วค่ะ ให้คุณนำไก่จัดวางบนข้าวสวย และเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ